สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมสกายช่อง Sky Game นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Quick Draw นั่นเอง ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับออกมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วผมก็เพิ่งจะมาเล่นนะ คือเอาง่ายๆคืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมครับที่ให้เขาจะให้โจทย์เรา แล้วเราก็ต้องวาดให้ เอ ไอ นะครับทายให้ถูก ซึ่งด้วยความที่ตัวเนี้ยมันออกมานานแล้วครับ รู้สึกว่าสร้างโดย Google นะ ออกมานานแล้วนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเป็น เอ ไอ แบบยุคไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> คือไม่ใช่ เอ ไอ ยุคนี้แน่นอน ผมเชื่อว่าไม่ใช่ เอ ไอ ยุคนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบต้องยากมากๆแน่นอนนะครับ เอาล่ะ เราลองดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง Star ง่ายเลยดิ ดาวใช่ไหม เอ่อ เฮิบ
I see triangle.
ไม่ใช่
Oh, I know, it's star.
Parachute ร่มชูชีพเหรอ โอเค สาม สอง หนึ่ง
I see line. Or grass.
ใช่
Oh, I know, it's parachute.
ว้า Hot air balloon What is the hot air balloon เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักแต่บอลลูนเฉยๆอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ ก็คือบอลลูนนี่แหละ โอเค โอเค ไป
I see square. Or house plant. Or underwear. Oh, I know, it's hot air balloon.
<laughs> กูวาดมั่วๆมันยังรู้เลยนะ <laughs> โอเค ต่อไป ดอกไม้ครับ โอ้ ง่ายเลยดิ
I see matches. Or lit match. Oh, I know, it's flower.
แฟน พัดลม อุ้ย พัดลมวาดไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพัดลมผมจะวาดยังไงดีวะ ไม่เหมือนที่สุดอะ โอเค เดี๋ยวเราวาดแบบนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ
I see line. Or asparagus. Or matches. Or flower. I see garden. Or windmill. Or lighthouse.
เดี๋ยวนะ มันวาดยังไงอะ ชิบหายละ <laughs>
Sorry, I couldn't guess it.
อีพัดลมวาดไงวะ คอกโคได โอ้โหย เช็ดเข้ <laughs> ก็ ก็เช็ด เช็ดเข้จริงๆอะ เข้จริงๆเลยอะ เชี่ยจระเข้วาดไงวะ เออ ชิบหายละเออ
I see squiggle. Or food.
ใช่
Or saw.
อ่าฮะ
Or toothpaste. Or the Great Wall of China. Oh, I know, it's crocodile.
อ๋อ กูวาดเป็นจิ้งจกเลย <laughs> วาดจระเข้เป็นจิ้งจก มันเดาออกเว้ย แสดงว่าก็ <laughs> เราขอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ดูได้ ของคนอื่นครับ แบบที่เหมือนที่สุด ฮะ อันนี้คือเหมือนสุด คืออะไรก่อน มันคือสายฟ้าไม่ใช่เหรอ อืม ผมวาดแบบ โอเค พาราชูทดูสิ อะไรวะเนี่ย มันก็นึกว่าคุณดูเหมือนพวกนี้เหมือนกัน อะไรวะเนี่ย อ่าฮะ บล็อกโคนี่เอ้ยไอ้บล็อกโคลี่ สมอง what the hell เออเขาวาดคนด้วยนะ แต่เราไม่ได้วาด flower เอ้ยดูดิพัดลมเขาวาดกันยังไงวะอ๋อนี่ flower ใช่ผมเห็นเห็นผมเป็น flower อ๋อ แบบนี้เหรอ เออว่ะ เออว่ะ มา เราเล่นกันใหม่อีกรอบ เพนกวิน มา
I see water. Or baseball bat. Or paperclip. Or popsicle. I see hot dog. Or skyline. Or long hair.
ชิบหายเพน
Or flip-flop.
เพนกวินวาด ไงวะ
Oh I know, it's penguin.
มันดูออกได้ยังไงวะ มันดูออกได้ยังไงว่าเป็นเพนกวิน What เอ่อ ค้อน ค้อน
I see stairs. Or mailbox. Oh I know, it's hammer.
Easy เดี๋ยวมันคืออะไรก่อน อ๋อ มันคือเรือสำราญ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูภาพประกอบก่อนนะ อ่า เรือสำราญ โอ้โห ใหญ่ซะด้วย ไม่ไม่ไม่ยากหรอกมา ไม่ยากหรอก เราก็วาดเป็นเรือใช่ไหม เป็นแบบเป็น หัวเรือไป
I see marker.
อ่า เป็นหัวเรือ ไป แล้วก็
Or garden hose.
วาดนี้ขึ้นมา
Or bed. Or bench. I see oven. Or stove. Or laptop. Or dresser. Oh I know, it's cruise ship.
Headphone โอ้โห ง่ายเลยอันนี้ แบบนี้ไหม
I see circle.
แบบนี้ แบบนี้
Or blueberry.
แบบ นี้
Oh I know, it's headphones.
นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร กล้องขยายครับ กล้องส่องเอ้ยกล้องขยาย กล้องส่องทางไกล อ่า
I see the Great Wall of China. Or computer keyboard. I see hammer. Or table. Oh I know, it's binoculars.
มันดูออกได้ยังไง กูยังดูอ่ะเงี้ยเหรอ crocodile เหรอ
I see nose. Or seesaw. Or trombone. Oh I know, it's crocodile.
มันนี่ดูแปลกๆว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่ <laughs> มันแปลกกว่าเพื่อน What the heck มันดูเห็นเป็น <laughs> เป็นรถบรรทุก รถดับเพลิง What มา อีกรอบ Garden House มันเป็นยังไงวะ Garden House ขออนุญาต research อ๋อ ไม่ใช่ Garden Hose <laughs> อ๋อ มันคือสายยางครับ มันคือสายยางครับ สายยางเนี่ยมันคือแบบ สาย
I see line.
ใช่ เอ่อ
Or grass. Or river. Or toothbrush. Oh I know, it's garden hose.
อันนี้แมลงวัน Mosquito
I see squiggle. Or music note. Or comet. Or shrub. I see animal migration. Or grass. I see paper clip. I see carrot. Or asparagus. Or bat. Sorry, I couldn't guess it.
Bruh paper clip อ๋อเก็บเก็บกระดาษครับเก็บเก็บกระดาษ
I see peanut. Oh, I know, it's paperclip.
แค่เนี้ย Snowman หนึ่ง
I see pear.
สอง สาม
Oh, I know, it's snowman.
อะไรว่า trombone trombone โอ้โห เดี๋ยวนะวาดยากเหมือนกันเนี่ย
I see bread. Or frying pan. Or dumbbell. Or fan. Oh, I know,
อืมเรียบร้อย
it's trombone.
map
I see chandelier. Or suitcase. Or square. Oh, I know, it's map.
โอ้โหวาดโคตรสวยเลยนี่ เรามันต้องวาดกันยังไงวะ มันมองอะไรของมันเนี่ย มัน ผมว่าผมก็วาดเหมือนแล้วนะ อ๋อ เขาต้องวาดแบบมีแบบ detail งี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้วาดสวยอะโอเคมา เรามากัน ตาสุดท้าย บาสเกตบอล เราวาดแท่งก่อนเลย เราวาดแท่งก่อนเลย
I see line.
เราวาดแท่งก่อนเลย
Or street light. Or traffic light. Or stereo. I see door. Or tractor.
ไม่ใช่
Or camera.
ไม่ใช่
Or bottle cap.
บาสเกตบอล
I see circle. Oh, I know,
โอ้ย
it's basketball.
รถแทรกเตอร์ครับ มา อย่างนี้ก่อนเลย
I see knee.
มาอย่างนี้
Or nose.
มาอย่างนี้
Oh, I know, it's tractor.
กูยัง castle ปราสาทเหรอ
I see street light. Or skyscraper. Or crayon. Oh, I know, it's castle.
Pineapple อย่างนี้ ครับ
I see circle. Or pear. Oh, I know, it's pineapple.
กรรไกร
I see pear. Or spoon. Oh, I know, it's scissors.
เลื่อยเหรอ
I see line. Oh, I know, it's saw.
โอ้โห อันนี้ถูกหมดเลย yes อันนี้ถูกหมดเลยครับเฮ้ยดูดีกว่าว่าเขาว่ากันไงบ้าง มันมองผมเป็นนี่ด้วยเนี่ย เออ มัน มัน มันก็เป็นทรงกลมอะเนาะ อ่า อืม ว่าแบบนี้ว่ะ ผมไม่รู้ไงว่าบาสเกตบอล ผมจำไม่ได้แล้วว่าบาสเกตบอลลายเป็นยังไงไง เออ อันนี้ <laughs> มันมองมอไซค์ what the hell castle อืม อือหือ เออเขาวาดสวยว่ะผม วาดแท่งๆโง่ๆ กรรไกร มองเป็น spoon มันก็ถ้าเกิดมองแนวนอนมันก็ใช่อะนะ อันนี้ก็เถียงเขาไม่ได้จริงๆนะ เลื่อยครับ โอ้โห สวยจัด <laughs> อ้ายโอเค ว่าเกมนี้มันก็ออกมากี่ปีกี่ชาติแล้วว่าเกมนี้จำไม่ได้ครับ ออกมาเป็นปีแล้ว แล้วผมก็ไม่ใช่เกมมันคือเว็บแต่มันก็คือเกม มันก็ เอาไม่เรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ มันก็คือ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ของ Google นะ ที่สร้างมานานมากแล้วนะครับ ผมก็ เพิ่งจะมาเจอจะมาเล่นมันนะนะ โอเค ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ